Heart Talk ช่วงเปิดใจคุยกัน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเปิดใจคุยกัน วันนี้เราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญของเรา ศาสตราจารย์ Dr.Niphon คันธเสวี ผู้นำศาสตร์ทางด้านการพัฒนาสังคม มาพูดคุยกับเราในหัวข้อก็คือการโกงค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์คะเมื่อเราโกงเรากำลังโกงอะไรบ้างอะคะ
ในโลกปัจจุบันเนี่ยเราโกงกันมากมายนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันมีมาแต่โบราณแล้วนะฮะ
ค่ะ
มันก็ยิ่งนับวันนับจะมากขึ้นมากขึ้นนะฮะ พฤติกรรมการโกงก็เช่นเป็นต้นว่า โกงในการเอาของผู้อื่นมาเป็นของตนนะฮะเช่นการลักการขโมยการจี้การปล้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทองสิ่งของหรือสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตามนะฮะ
ค่ะ
โกงในการเล่นเกม
อืมค่ะค่ะ
กีฬา การพนันนะฮะ
ค่ะ
โกงในการสอบ การคัดเลือก การหลีกเลี่ยงภาษีนะการค้าของเถื่อน การ ค้าของผิดกฎหมายนะฮะ
ค่ะ
โกงในการก่อสร้างนะฮะ ใช้สิ่งของไม่ตรงสเปคนะฮะหรือตามเงื่อนไขหรือสัญญาที่ตกลงกันไว้ โกงในการค้าการซื้อขายโกงตาชั่ง หรือปลอมปนสินค้านะฮะ โกงเงินหรือทรัพย์สินของหมู่คณะ ของส่วนรวมหรือของกลางนะฮะ ของหลวงอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ การโกงราคานะฮะ
ค่ะ
โกงราคานั่นเองนะฮะโกงก็โกงก็คืออันเดียวกันนะฮะ ในการบริการอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ค่ะ
การผิดคำมั่นสัญญา ผิดคำสาบานต่อกัน และต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้เป็นต้นนะฮะและยังมี การละเมิดกฎระเบียบข้อบังคับ และขนบธรรมเนียมประเพณีจารีตประเพณีข้อตกลงของกลุ่มและของสังคมก็ถือว่าเป็นการโกงเหมือนกันนะ
ค่ะ
การไม่สัตย์ซื่อต่อหน้าที่ อย่างหน้าที่ของพ่อ พ่อแม่ที่มีต่อลูกอย่างนี้เป็นต้นนะลูกมีต่อพ่อแม่
ค่ะ ค่ะ
สามีภรรยามีต่อกัน ครูมีต่อลูกศิษย์ พระหรือพระสงฆ์เนี่ยมีต่อสมาชิกของโบสถ์ของวัดนะของศาสนจักรนะ
ค่ะ ค่ะ
การโกหกหรือการกล่าวเท็จ หรือการหลอกลวงให้หลงเชื่อหรือหลงผิดนะฮะ การใช้ช่องโหว่ของกฎหมายในการบิดเบือนข้อเท็จจริงเพื่อจะเอาชนะค้าคานกันหรือเอาชนะคดีความ
ค่ะ
การกระทำต่อผู้อื่นอย่างไม่เป็นธรรมด้วยกายด้วยความพฤติกรรมต่างๆวาจาคือคำพูดแล้วก็ใจคือความคิดนะจิตใจ
ค่ะ
หรือเจตนานั่นเองนะ นอกจากนั้นก็ยังมีการเอารัดเอาเปรียบ ฝ่ายตรงข้ามนะฮะ การสร้างความลำเอียงให้เกิดขึ้นเพื่อประโยชน์ของตนเองนะฮะเช่นโดยการซื้อสิทธิ์ขายเสียง การให้หรือการรับสินจ้างรางวัล การใช้อิทธิพลข่มขู่ให้เกิดความลำเอียงด้วยความเกรงกลัว สรุปแล้วเนี่ยฮะเราโกงกันและกัน เราโกงส่วนรวม เราโกงประเทศชาติเราโกงแผ่นดิน เราโกงธรรมชาติและโกงพระเจ้า
โอ้พูดอย่างนี้นะคะอาจารย์รู้สึกว่าคงไม่มีใครนะคะที่บอกว่าไม่เคยโกงในชีวิต
ใช่ฮะ
<laughs> แล้วพระคัมภีร์พูดอะไรบ้างนะคะเกี่ยวกับการโกง
พระคัมภีร์ใหม่นี้พระเยซูคริสต์ได้ มอบกฎใหม่ให้แก่ชนชาติอิสราเอลก็คือกฎแห่งความรักเมตตา คือให้รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง
เรื่องโกงนี้นะคะมีวิธีแก้ไขอย่างไรบ้างล่ะคะ
ครับการโกงนี่มันก็ต้องมาดูว่า มันโกงในเรื่องอะไร
อืมค่ะ
นะฮะ คือดูพฤติกรรมซะก่อน
ค่ะ
เกิดมาจากอะไรแน่นะฮะ จากการที่เรารู้ว่ามันเกิดที่ไหนเกิดในลักษณะอย่างไรแล้วเนี่ย เราก็หาสาเหตุของมัน
ค่ะ
ในเมื่อหาสาเหตุได้แล้วเนี่ยเราก็มาแก้ไข
ค่ะ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงที่ว่ามาแล้วนะฮะมันเกิดมาจากจิตใจ
อืม
และการกระทำใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราก็ต้องไปแก้ที่จิตใจ
ค่ะ
นะฮะ มันเป็นการแก้ที่ต้นเหตุ มันไปแก้ที่รากเหง้าของมันนะฮะ
ค่ะ
เราไปแก้โดยการใช้บังคับกฎหมายลงโทษต่างๆพวกนี้มันมันแก้ที่ปลายเหตุนะฮะต้องไปแก้ที่จิตใจเลยเพราะว่ามันเป็นต้นเหตุ
ใช่ค่ะ
ในการแก้ที่จิตใจนี่ก็หมายความว่าต้องมีการอบรมปลูกฝังสั่งสอน
อาจารย์คะจากประสบการณ์ชีวิตของอาจารย์แล้วก็ความเชื่อในพระเจ้าไม่ทราบว่าอาจารย์อยากฝากข้อความอะไรบ้างเกี่ยวกับการโกงนะคะให้กับคุณผู้ชมที่อยู่ที่บ้านค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับ ความเชื่อในเรื่องพระเจ้าเนี่ย เป็นเรื่องที่มีอยู่แล้วอยู่ในจิตใจของมนุษย์ทุกคน เพียงแต่ว่าเราจะปฏิเสธหรือเราจะเข้าใจหรือหรือไม่เท่านั้นเองนะครับ เพราะถ้าเราคิดดูให้ดีแล้วเนี่ยไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ในจักรวาลนี้ที่เกิดขึ้นมาได้โดยตนเอง ต้องมีสิ่งสร้าง และสิ่งที่สร้างนั้นเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากนะเราไม่สามารถจะมองเห็นด้วยตาเปล่าได้แต่ว่าเราสามารถจะสัมผัสได้ด้วยความเชื่อ และพระองค์เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่แล้ว และประทานจิตวิญญาณนั้นให้แก่มนุษย์ ที่จะให้มนุษย์เนี่ยสามารถจะติดต่อกับพระองค์ได้ และพระองค์ก็วางกฎเกณฑ์ต่างๆพวกนี้ไว้เพื่อจะให้มนุษย์เนี่ยอยู่ในโลกนี้อย่างสันติ อันกฎเกณฑ์ต่างๆพวกนี้อย่างที่เราเห็นอยู่แล้วคือกฎแห่งธรรมชาติ ธรรมชาติที่เรามองเห็นอยู่ทุกวันนี้มีกฎมีเกณฑ์อยู่ และกฎเกณฑ์เหล่านี้นั้นถ้าหากว่าเราเข้าใจถ้าเราปฏิบัติตามแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะมีชีวิตอย่างมีความสุข สงบได้อย่างแน่นอนที่สุดนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะอ่านพระธรรมคัมภีร์ซึ่งเป็นพระวจนะของพระเจ้า คือเจตนารมณ์ของพระเจ้าที่ปรากฏออกมาเป็นหนังสือเป็นเสียงนะต่างๆพวกนี้นั่นนะมันก็ยิ่งจะทำให้เราเนี่ยได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะซึ่งการที่จะเป็น ตัวพระวจนะมาได้นั้นก็โดย บุคคลที่พระเจ้าส่งมานะฮะ พระเจ้าพระบิดา ก็ได้ส่งพระบุตรคือพระเยซูคริสต์ลงมาบังเกิดในโลกนี้นะแล้วก็มาสั่งสอนนะฮะก็มีการบันทึกนะเป็นเป็นภาษาเป็นหนังสือออกมาความจริงหนังสือเนี่ยบันทึกไว้แล้วตั้งแต่สมัยดั้งเดิมแล้วเนี่ย ที่เรียกว่าพระธรรมคัมภีร์เก่า พระคัมภีร์เดิมนะฮะ แล้วนั้นก็มีเรื่องราวต่างๆพวกนี้ที่สอนอกสอนใจของมนุษย์ตลอดเวลาที่ผ่านมา และพระเยซูคริสต์ก็มาย้ำเติมอีกนะบอกว่าในโลกปัจจุบันนี้นะมันมีปัญหามากมายจำเป็นจะต้องมีการแก้ไข และจะต้องมีการปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างพระองค์คือพระเยซูคริสต์นั้นวางตัวเป็นตัวอย่างในการดำรงชีวิต ในเรื่องของการแสดงออกถึงความรักความเมตตา และการเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างจนกระทั่งพระชนชีพของพระองค์ต้องมาเสีย บนไม้กางเขนเพื่อที่จะไถ่บาปของมนุษย์นะฮะเพราะนั้นมนุษย์ก็ต้องพยายามที่จะศึกษาและพยายามที่จะให้ความเชื่อความศรัทธาในพระองค์และพระองค์จะสถิตอยู่ด้วยและพระองค์จะประทานพรทุกสิ่งทุกอย่างนะให้แก่บุคคลที่ปฏิบัติตาม
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะสำหรับวันนี้ที่ช่วยอธิบายให้เรานะคะให้เข้าใจถึงคำว่าโกงนะคะแล้วก็วิธีแก้ไขกับสิ่งนี้นะคะซึ่งสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ที่บ้านนะคะเราได้เข้าใจอย่างดีว่าสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นในใจแล้วพระเจ้านะคะก็พร้อมที่จะช่วยคุณที่จะสร้างจิตสำนึกนะคะแล้วเพื่อจะให้เราเข้าใจว่าการโกงไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องแค่กับตัวเราเองแต่กับคนในสังคมแล้วก็คนที่ใกล้ชิดกับเรานะคะค่ะสำหรับตอนนี้นะคะขอขอบคุณ Dr.Niphon อย่างมากเหลือเกินค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะแล้วก็คุณผู้ชมคะติดตามรายการของเราต่อไปนะคะ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับรายการจากใจถึงใจนะครับในวาระครบรอบสิบปี นี้นะครับซึ่งเชื่อแน่เลยว่ามีนำคนมาเชื่อพระเจ้าเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็ขอให้มุ่งมั่นต่อไปนะครับเพื่อประกาศเรื่องของพระเจ้าให้ทุกคนได้รู้นะครับผม